นักถังเลิศภพจบแดนตอน145ตอน4ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love anime มาต่อกันเลย คุณต้องหาจังหวะและความถี่ในการหมุนเวียนของแกนวิญญาณแกนแรกของคุณก่อน เมื่อคุณพยายามสร้างแกนวิญญาณที่2คุณต้องตอบสนองกับแกนวิญญาณแรกของคุณก่อน สิ่งนี้จะช่วยลดการรบกวนให้มากที่สุด แกนวิญญาณที่2ของคุณจะต้องหมุนเวียนและบีบอัดให้ถึงมาตรฐานของแกนวิญญาณแรกของคุณ ก่อนที่จะเพิ่มความเร็ว นี่แหละคือเหตุผล ถ้าไม่ใช่เพราะคำอธิบายของผู้อาวุโสชวนฮัวหยูห่าวคงใช้เวลาอีก10 ปีในการทำความเข้าใจแนวคิดนี้ เขาอาจไม่ได้เรียนรู้เทคนิคนี้ด้วยซ้ำ และเผชิญกับความเป็นไปได้ที่จะเกิดความวุ่นวาย ผู้อาวุโสชวนกล่าวว่า แม้ว่าการสร้างแกนวิญญาณที่2ผ่านการสะท้อนจะยาก แต่คุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้หากคุณพยายามต่อไป พลังวิญญาณและการควบคุมของคุณแข็งแกร่งพอ เช่นเดียวกับผู้อาวุโสมู่ มังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด เทพแห่งความตายโตหลัว และข้า คุณควรเดินบนเส้นทางนี้ฮัวหยูห่าวถามด้วยความสงสัย ผู้อาวุโสชวน ท่านรู้ได้อย่างไรว่าเย่ซีสึและหลงเสี่ยวเหยาเดินทางมาเส้นทางนี้ด้วย ผู้อาวุโสชวนยิ้มและกล่าวว่า ถ้าพวกเขาไม่ทำเช่นนั้น ผลลัพธ์ก็จะแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง คุณกำลังพูดถึงวิธีที่สองนั้นหรือฮัวหยูห่าวถาม ผู้อาวุโสชวนพยักหน้าและกล่าวว่า ใช่ การใช้เสียงสะท้อนเพื่อสร้างแกนวิญญาณที่สองนั้นปลอดภัยกว่ามาก เนื่องจากแกนวิญญาณแรกของท่านยังคงเป็นแกนหลัก การก่อตัวของแกนวิญญาณที่สองของท่านจะดำเนินไปตามความถี่ของการหมุนเวียนของแกนวิญญาณแรกของท่าน ดังนั้นจึงไม่เกิดปัญหามากมายระหว่างแกนวิญญาณแรกและแกนวิญญาณที่สองของท่าน อย่างไรก็ตามหากท่านใช้วิธีอื่น ในการสร้างแกนวิญญาณที่สองของท่าน อันตรายจะยิ่งใหญ่กว่ามาก แน่นอนว่าประโยชน์นั้นยิ่งใหญ่พอๆกับอันตราย อีกวิธีหนึ่งคือ การเสริมพลังหยินหยาง คำว่าเสริมหยินหยาง เหมือนกับคำว่าเสียงสะท้อน นี่เป็นครั้งแรกที่ฮัวหยูหาวได้พบกับคำว่าการฝึกฝนแบบนี้ ผู้อาวุโสชวนพยักหน้า มันคือสารสนับสนุนหยินหยาง สิ่งนี้หมายความว่าแกนวิญญาณที่สองจะเดินไปตามเส้นทางที่แตกต่างจากแกนวิญญาณแรกในระหว่างการก่อตัว มันจะเหมือนกับการสร้างแกนวิญญาณใหม่ตั้งแต่เริ่มต้น แกนวิญญาณที่สองจะไม่เกี่ยวข้องกับแกนวิญญาณแรก นอกจากนี้แกนวิญญาณที่สองของเจ้ายังจะถูกรบกวนโดยแกนวิญญาณแรกอย่างเต็มที่ หากพลังวิญญาณของเจ้าหมุนไปทางซ้ายเมื่อเจ้าสร้างแกนวิญญาณแรก แกนวิญญาณที่สองของเจ้าจะต้องหมุนไปทางขวา ทุกอย่างจะต้องแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากแกนวิญญาณแรกฮัวหยูหาวประหลาดใจ เป็นไปได้อย่างไร ท่านไม่ได้บอกเองหรือว่าหลังจากที่แกนวิญญาณแรกก่อตัวขึ้น แกนวิญญาณที่สองของข้าจะหมุนไปในทิศทางตรงกันข้ามกับแกนวิญญาณแรก แล้วมันจะกลายเป็นเป้าหมายของข้าหรือเปล่า ผู้อาวุโสชวนส่ายหัวและกล่าวว่า ไม่ เจ้าพูดถูก แกนวิญญาณอันแรกของเจ้าจะต้องหมุนในทิศทางตรงกันข้าม เนื่องจากแกนวิญญาณอันแรกของเจ้าอยู่ในขอบเขตอิทธิพลของแกนวิญญาณอันแรกของเจ้า ในขณะที่ความต้านทานนั้นสูงมาก เจ้าสามารถได้รับความเป็นอิสระจากแกนวิญญาณอันที่สองของเจ้าได้ตราบเท่าที่มันสามารถหมุนเวียนได้อย่างสมบูรณ์ ตอนนี้ให้ข้าบอกเจ้าว่าเจ้าสามารถทำลายมันได้อย่างง่ายดายในบางเงื่อนไข มันเกิดขึ้นได้ง่ายที่สุดเมื่อมีความโกลาหลในระหว่างกระบวนการสร้างแกนวิญญาณของเจ้าแทนที่จะเป็นเมื่อแกนวิญญาณของเจ้าหมุน เจ้าจะต้องเผชิญกับปัญหาใหญ่เมื่อความโกลาหลใดๆนำไปสู่การขัดขวางกระบวนการทั้งหมด ดังนั้นเจ้าควรใช้สนับสนุนหยินหยางฮัวหยูห่าวตกตะลึงแม้ว่านี่จะเป็นเพียงคำอธิบายของผู้อาวุโสชวน แต่เขาก็สัมผัสได้ถึงความยากลำบากในการรักษาสมดุลดังกล่าว แน่นอนอยู่แล้วว่าไม่มีใครใช้วิธีนี้กันหรอกใช่ไหม มันอันตรายเกินไป ยิ่งไปกว่านั้น หากทำสำเร็จแล้ว หากแกนวิญญาณทั้งสองดวงโคจรในทิศทางตรงกันข้าม มันจะออกมาเป็นอย่างไรไม่ใช่ว่ามันจะเกิดการปะทะกันภายในร่างกายของคุณหรือผู้อาวุโสชวนยิ้มและส่ายหัวยังมีคนที่พยายามแม้ว่าข้าจะไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าผู้ควบคุมวิญญาณมนุษย์คนใดทำสำเร็จแกนวิญญาณคู่ที่ก่อตัวขึ้นจะแข็งแกร่งที่สุดหากประสบความสำเร็จข้าขอถามคุณว่าวังวนจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดได้อย่างไรฮัวหยูห่าวถามด้วยความงุนงงไม่ใช่แค่การหมุนหรือผู้อาวุโสชวนตอบว่าคำตอบที่ถูกต้องคือการผสมผสานระหว่างแรงผลักและแรงดึงลองคิดดูหากวังวนสองแห่งเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างวังวนทั้งสองนี้พลังวิญญาณใดๆที่ติดอยู่ระหว่างวังวนทั้งสองจะก่อตัวเป็นวังวนอีกครั้งทันทีเนื่องจากแรงที่ตรงกันข้ามแต่วังวนใหม่นี้จะถูกบังคับให้ออกไปหลังจากฟังคำพูดของผู้อาวุโสชวนแล้วฮัวหยูห่าวก็ได้ยินเสียงดังก้องอยู่ในหัวของเขาความสงสัยที่สำคัญมากของเขาได้รับคำตอบในที่สุดเขาพูดแทบจะทันทีผู้อาวุโสชวนตี้เทียนใช้สารเสริมหยินหยางหรือผู้อาวุโสชวนตกตะลึงคุณเดาถูกแล้วเขาใช้วิธีนั้นนั่นเป็นเหตุผลที่เขาแข็งแกร่งมากและเหตุผลที่เขาประสบความสำเร็จก็เพราะเขาสะสมพละกำลังมาเป็นเวลานานนอกจากนี้ร่างกายของเขายังแข็งแกร่งมากอีกด้วยไม่แน่ใจว่าเขาทำได้อย่างไรแต่ข้าคิดว่าเขาเป็นคนเดียวที่ประสบความสำเร็จในบรรดาบุคคลและอสุรวิญญาณทั้งหมดเป็นผลให้เขาแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาอัลติเมตโตหลัวทั้งหมดยังไม่ต้องสงสัยถ้าเขาต่อสู้ด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขาข้าไม่คิดว่าหลงเสี่ยวเหยาและเย่ซีซุยจะเป็นคู่ต่อสู้ของเขาแม้ว่าพวกเขาจะรวมพลังกันก็ตามตี้เทียนนั้นเป็นเป้าหมายของฮัวหยูห่าวมาโดยตลอดยิ่งเขาได้รู้จักเทพสัตว์อสูรตนนี้มากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งรู้สึกได้ว่ามันน่ากลัวมากเพียงใดเขาใช้สารเสริมยินหยางเพื่อสร้างแกนวิญญาณคู่ของเขาเมื่อเขาคิดว่าตี้เทียนหมุนเวียนพลังวิญญาณของเขาอย่างไรมันก็สมเหตุสมผลสำหรับเขาพลังวิญญาณของเขาปรากฏเป็นวังวนขนาดเล็กนั่นต้องเป็นผลมาจากสมดุลของหยินและหยางวังวนขนาดเล็กแต่ละแห่งมีพลังวิญญาณมหาศาลเมื่อเทียบกับอัลติเมตโตหลัวทั่วไปแล้วปริมาณพลังวิญญาณที่เขาสามารถเก็บได้นั้นมากกว่ามากไม่น่าแปลกใจที่ภาพสะท้อนของเขาสามารถทำให้เย่ซีซือหวาดกลัวได้เขาคือเทพเจ้าสัตว์ร้ายผู้อาวุโสชวนกล่าวว่าคุณไม่ควรคิดถึงการใช้อาหารเสริมหยินหยางมันอันตรายเกินไปในขณะที่ร่างกายของคุณแข็งแกร่งคุณสามารถเปรียบเทียบตัวเองกับเทพเจ้าสัตว์อสูรได้ท้ายที่สุดแล้วมนุษย์และอสูรวิญญาณนั้นมีความแตกต่างกันทางชีววิทยานั่นเป็นเหตุผลที่คุณไม่ควรไปเสี่ยงเพียงทำตามหลักการของเสียงสะท้อนเพื่อฝึกฝนคุณมีสุดยอดน้ำแข็งและวิญญาณคู่ตราบใดที่แกนวิญญาณที่2ของคุณสร้างได้สำเร็จและคุณทำงานเพื่อให้แกนวิญญาณที่3ของคุณกลายเป็นอัลติเมตโตหลัวก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะบรรลุความสามารถของตี้เทียนฮัวหยูห่าวหัวเราะอย่างขมขื่นในใจถ้ามันยากขนาดนี้แล้วที่จะสร้างแกนวิญญาณที่2ของข้าแล้วแกนวิญญาณที่3ของข้าล่ะข้ากลัวว่าจะไม่มีใครในประวัติศาสตร์ของสถาบันเชคได้บ่มเพาะแกนวิญญาณที่3ผู้อาวุโสชวนให้คำแนะนำเพิ่มเติมแก่ฮั่วอวีหาวเขาเปิดเผยทุกสิ่งที่เขาเคยประสบกับฮัวหยูห่าวและถังอูถงคุณแค่ต้องจำที่ข้าพูดไว้อย่าพยายามก้าวหน้าเร็วๆนี้อันตรายมากข้าต้องอยู่คุ้มกันคุณทุกครั้งที่คุณพยายามเพื่อที่คุณจะได้เผชิญกับความเสี่ยงที่ต่ำที่สุด โอเคฮัววีเฮารับคำพูดของเขาผู้อาวุโสชวนกล่าวว่าภารกิจจะเกิดขึ้นในอีก10วันพบกับคนที่เหลือที่จะเดินทางไปในวันถัดไปคุณคุ้นเคยกับสถานที่นัดพบเป็นอย่างดีซึ่งก็คือเทือกเขาหมิงตูทั้งคู่สามารถไปที่นั่นก่อนและนัดพบกันที่ค่ายของพยัคฆ์ขาวเมื่อทุกคนอยู่ที่นั่นคุณจะออกเดินทางจำสิ่งที่ข้าพูดไว้คุณทั้งคู่อยู่ที่นั่นเพื่อช่วยเท่านั้นคุณซ่อนตัวเก่งมากใช่ไหมอย่าเปิดเผยความสามารถทั้งหมดของคุณคุณจะได้กลายเป็นเป้าหมายนั่นใช้ได้ทั้งคุณและอู่ถงผู้อาวุโสชวนไม่ต้องกังวลเพื่อปกป้องวีทงข้าจะไม่เสี่ยงฮัวหยูห้าวให้คำมั่นกับผู้อาวุโสชวนอีกครั้งฮัวหยูห้าวไม่กังวลเกี่ยวกับภารกิจนี้มากเกินไป อันที่จริงเขาค่อนข้างสงสัยภารกิจดังกล่าวการลอบสังหารผู้นำของอาณาจักรเป็นเรื่องง่ายหรือไม่ นอกจากนี้ไม่ว่าพวกเขาจะยอมรับหรือไม่ก็ตามพลังที่รวมกันของอาณาจักรจันทรานั้นยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาอาณาจักรทั้งหมดของทวีปโตหลัว เขาคุ้นเคยกับความแข็งแกร่งของเครื่องมือวิญญาณของพวกเขาเป็นอย่างดี การลอบสังหารซูเทียนหรันนั้นยากมาก อย่างไรก็ตามเนื่องจากผู้อาวุโสชวนปล่อยเขาไป เขายังคงต้องเดินทางไปในครั้งนี้ฮัวยูห่าวไม่ต่อต้าน อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้หวังว่าจะบรรลุผลลัพธ์ใดๆในภารกิจนี้ แม้ว่าเขาจะไม่ได้มาที่นี่เพื่อการแสดงเพียงอย่างเดียว แต่เขาตัดสินใจแล้วว่าจะให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นอันดับแรก เขาจะไม่เสี่ยงโดยไม่จำเป็นด้วยพลังห้าวตรงใหม่ ถังอูถงและความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเขานั้นยิ่งใหญ่กว่าเมื่อก่อนมาก นอกเหนือจากความจริงที่ว่าความสามารถในการเอาชีวิตรอดในสนามรบนั้นยอดเยี่ยมมาก และเขามีประสบการณ์มากมาย เขามั่นใจมากว่าจะรักษาชีวิตของตัวเองไว้ได้ หลังจากกลับไปที่สำนักถังฮัวยูห่าวก็ดึงถังอูถงกลับไปที่ห้องของเขาทันทีเพื่อทำสมาธิ เขาสามารถมีสมาธิได้เฉพาะในระหว่างการทำสมาธิ เขาจำเป็นต้องเข้าใจสิ่งที่ผู้อาวุโสส่วนอธิบายก่อนหน้านี้อย่างถ่องแท้ และเปลี่ยนประสบการณ์ของเขาให้เป็นความเข้าใจ ในช่วงไม่กี่วันต่อมาฮัวยูห่าวก็ได้เตรียมงานบางอย่าง ในวันที่ 9 เขาและถังอูถงได้บอกลาสมาชิกที่เหลือของนิกายถัง พวกเขาออกจากเมืองเครตอย่างเงียบๆ และมุ่งหน้าไปอังพรมแดนของจักรวรรดิซิงหลัว หลังจากที่เดินทางมาถึงอาณาจักรซิงหลัวฮัววี่ห่าวก็รู้สึกประหลาดใจที่พบว่ามีเครื่องมือเฝ้าระวังวิญญาณทางอากาศในอาณาจักรซิงหลัว แม้ว่าจะมีอยู่น้อย แต่มันก็ดีกว่าที่จะไม่มีเลย เห็นได้ชัดว่าสถาบันเขี้ยววิญญาณไม่ใช่สถาบันเดียวที่เข้มข้นในการวิจัยในพื้นที่นี้ หลังจากที่ต้องทนทุกข์ทรมานในช่วงสงคราม ทั้ง3อาณาจักรของทวีปโตหลัวก็ได้เพิ่มความแข็งแกร่งในการวิจัยในพื้นที่นี้ด้วยเช่นกัน แม้ว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะตามทันจักรวรรดิสุริยันจันทรา แต่ก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยฮัวอวิวและถังอูถงจับมือกันขณะบินผ่านท้องฟ้า พลังวิญญาณของพวกเขาไหลเวียนอยู่ในร่างกาย และทั้งคู่ก็มีเครื่องมือวิญญาณประเภทบินอยู่บนหลัง อุปกรณ์วิญญาณประเภทบินของฮัววิหาวและถังอูถงถูกสร้างขึ้นโดยฮัววิหาวเป็นการส่วนตัว มันเป็นอุปกรณ์วิญญาณระดับ 9 เมื่อเทียบกับวิศวกรยาระดับ 9 คนอื่นๆ ข้อได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฮัวยูห้าวคือความเร็วที่เขาผลิตเครื่องมือวิญญาณระดับ 9 เขาไม่ได้ออกแบบเครื่องมือวิญญาณประเภทบินทั้งสองนี้ แต่ชวนจือเหวินเป็นคนออกแบบ เขาผลิตพวกมันขึ้นมาเพียงอย่างเดียว ซึ่งใช้เวลาทั้งหมด 5 เดือน แม้ว่าพวกมันจะเป็นเครื่องมือวิญญาณระดับ 9 ที่ดีที่สุด แต่ก็เป็นงานที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอน พวกมันมีสีฟ้าสลัว สีดังกล่าว ช่วยให้เครื่องมือวิญญาณกลมกลืนกับท้องฟ้าในระดับดังกล่าว การซ่อนเร้นมีความสำคัญมากกว่าการออกแบบผิวเผินของเครื่องมือวิญญาณ ในขณะที่พวกเขาหมุนเวียนพลังวิญญาณ ความเร็วของเครื่องมือวิญญาณประเภทบินของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นทันทีเท่ากับความเร็วของเสียง แน่นอนว่าระยะเวลาที่พวกเขาสามารถรักษาความเร็วดังกล่าวได้ รวมถึงความเร็วในการใช้พลังวิญญาณของพวกเขานั้นก็ขึ้นอยู่กับปริมาณพลังวิญญาณของพวกเขา ด้วยการบ่มเพาะในปัจจุบันของฮัวยูฮาวและถังอูถง พวกเขาสามารถรักษาความเร็วเสียงได้ประมาณ 15 นาที อย่างไรก็ตาม หากพวกเขาใช้พลังห้าวตรง เวลานั้นจะเพิ่มขึ้นเป็น 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงก็เพียงพอแล้วสำหรับพวกเขาที่จะเดินทางข้ามครึ่งอาณาจักร นี่คือเหตุผลที่ฮัวยูฮาวมั่นใจมากว่าพวกเขาสามารถป้องกันตัวเองได้ อุปกรณ์วิญญาณระดับ 9 จะไม่ได้มีเพียงความสามารถเดียวอย่างแน่นอน อุปกรณ์วิญญาณประเภทบินทั้งสองนี้ติดตั้งซัสเตอร์วิญญาณ หากตัวขับดันเหล่านี้ได้รับการเสริมพลัง พวกมันจะสามารถเดินทางได้เร็วกว่าเสียงถึง3เท่า แม้ว่าจะสามารถรักษาไว้ได้เพียงชั่วครู่ แต่ก็มีหลายครั้งที่เกิดผลที่ไม่คาดคิดได้ แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะใช้ความสามารถดังกล่าวได้ นี่เป็นเพราะภาระบนตัวที่เกิดจากการใช้ความสามารถนี้มีมาก เจ้าแห่งวิญญาณที่มีวงแหวนน้อยกว่า7วงจะระเบิดเป็นชิ้นๆ เนื่องจากแรงกดดันมหาศาลเมื่อเดินทางด้วยความเร็วที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ฮัววิหาวกับถังหูถงต่างก็มีพรสวรรค์ ถังหูถงไปถึงโตหลัวขั้นสมญานาม ขณะที่ฮัววิหาวก็เป็นขั้น 89 ทั้งคู่สามารถใช้ความสามารถดังกล่าวได้ ชวนจือเหวินเรียกเครื่องมือวิญญาณทั้งสองชนิดที่บินได้เหล่านี้ว่าปีกเสียง ชวนจือเหวินภูมิใจมากพอที่จะอ้างว่าเครื่องมือวิญญาณประเภทบินทั้งสองนี้ สามารถติดอันดับ1ใน10เครื่องมือวิญญาณประเภทบินได้ของทวีป นี่เป็นเพราะวิศวกรยานระดับ 9 ไม่ค่อยได้มุ่งเน้นพลังงานของพวกเขาในการผลิตเครื่องมือวิญญาณดังกล่าว ในการผลิตเครื่องมือวิญญาณระดับ 9 วิศวกรยานระดับ 9 จะต้องเต็มใจเสียสละพลังงานจำนวนมาก ในเวลาเดียวกันเขาต้องมีทรัพยากรเพียงพอด้วยเช่นกัน เดิมทีสถาบันเชคและนิกายถังไม่มีโลหะหายากมากมาย อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไป การพัฒนาและความเจริญรุ่งเรืองของเมืองเซเรกได้ดึงดูดนักธุรกิจจำนวนมาก สิ่งนี้ทำให้เมืองเซ็กและนิกายถังมีทรัพยากรใหม่มากมาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า